ทุกคน ทำไมผมไม่ทำคลิป เรือปก ยบเกมเบล รหัส ฉัน ตอนเป็นเข้าเกมไม่ได้ด้วย งั้น วันนี้เราจะ <coughs> ถ้าถึงสองร้อย subscribe ผมจะให้เลือก ตัวไหนก็ได้ อันนี้ตัวที่ อันนี้ อันนี้ อันนี้พูดจริงนะ ถ้าถึงสองร้อย subscribe ให้คุณเลือก กดหนึ่งกดสองฉันฉันดูให้ อ่ะ แอร์หนึ่งถึง แอร์ยี่สิบ ให้พิมพ์ตัวเลขมา อยู่ฉันจะซื้อให้ถ้าอันไหนเยอะ มากต้องถึงสองร้อย subscribe นะ แล้วก็กดจะถึงพันหนึ่ง ให้ใหญ่ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวพวก <coughs> ไม่ไม่ค่อยทำคลิปขี้เกียจ งั้นงั้น พวกเธออย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วย โอเค แค่นี้นะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย อ่ะดูรีวิวผลให้ดูอีกรอบหนึ่ง มีผลแมกมามีผล เรียงน้ำ ผล ผลเรียงน้ำถ่วงกัน ผลพระ ผลช้าง ผลมังกร ผล อันที่หกอยู่ไหนอะ ผล ผลตีกับผลย้ายกับ อันที่เจ็ด อันที่เจ็ดผลมืด อันที่ แปด ผลยก ผลที่เก้า เกี่ยวผลที่สิบ ผลที่สิบเอ็ด ผลที่สิบ สองไหนอะ ผลที่สิบสามผลที่สิบ สี่ไอ้ สิบสี่ผลที่สิบห้า ผลที่สิบ หก ขอข้ามนะให้ ผลที่สิบหก ข้ามได้ไหมถ้าใครเติมบอกด้วย ผลที่สิบเจ็ดผลที่สิบแปดผลที่สิบเก้าผลที่สิบอ่ะผลที่สิบหก ผลที่สิบเจ็ด ผลที่สิบแปดผลที่เก้า ผลที่ยี่สิบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย